พระมหาปราสาทองค์นี้เนี่ย <coughs> สร้างขึ้น ในสมัยของสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง
ค่ะ คือพูดง่ายๆเลยว่าตรงที่เรายืนอยู่นี่ก็คือเป็นที่นั่ง
อ่า
ของพระมหากษัตริย์แล้วคือถ้ามองตรงมองข้างไปข้างหน้าก็จะเป็นข้าราชบริพารใช่ไหมคะนั่งอยู่นั่งก็เหมือนนั่งประชุมกันอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่า อ่าอ่า นั่งประชุมนั่นแหละเข้าเข้าประชุมหรือเข้ามาฟังหรือเข้ามาไต่สวนคดีหรือว่าความอะไรกันเนี่ยแล้วแต่เนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ อ๋อ
อ่าแล้วที่นั่งตรงนี้เนี่ยตามเอกสารบอกว่า ปูด้วยหินอ่อน
ปูด้วยหินอ่อน
รอบๆเนี้ยจะมีเสาหิน
เสาหิน
เสาหินจากเมืองจีนแปดทิศ
จากเมืองจีน
แปดทิศนะฮะวางอยู่แปดทิศตรงไหนบ้างไม่รู้นะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีพวก ทหาร ตุ๊กตาทหารจีนนะตอนหลังเนี่ย ก็คือ เมื่อเดือนสองเดือนมาเนี้ยนะฮะ
ค่ะ
เขาได้มีการขุดทดสอบทางโบราณคดี
ค่ะ
นะหาฐานรากหรือหลักฐาน